นอนเก็บทรงครับทุกคน โอเคผ่านไปแล้วครับหนึ่งคน
มันจะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเห็น
ไม่โดนแล้วตัวอยู่ท่อโดนแล้ว
เห็นปะวะ ไม่เห็นใช่ไหมผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วครับ3คนเหลือ2คนเท่านั้นครับเลยเก็บทรงเห็นปะวะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับเนียนมัมมี่นะครับผมก็จะเอาปืนนอนแล้วก็แต่งชุดให้มันดำที่สุดนะครับก็เท่าที่ผมทำได้ก็จะประมาณนี้นะ ใส่ปีกแล้ววะเนี่ยพยายามเก็บทรงให้มากที่สุดครับผม โอเคเราจะมานอนเนียนนะครับว่าเราจะอยู่ได้กี่นาทีนะครับ เฮ้ยเราจะไม่ช่วยยิงเลยนะครับเราจะปล่อยเพื่อนเลยนะ เราจะเก็บทรงอย่างเดียวครับ ก็ผมเตรียมมาหลายจุดมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยอุ้ยโหแบบเป็นมัมมี่เกือบทั้งห้องแล้วอะ เหลือกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5เหลือ5คนแล้ว เก็บทรงครับนอนเก็บทรงอย่างเดียว
ไอตัวท่อโดนแล้วเว้ยกูบอกแล้วอยู่กันมึงไม่เจริญหรอก
นอนเก็บทรงครับทุกคน โอเคผ่านไปแล้วครับ1คน
มันจะมีตัวอยู่ท่อ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเห็น
ไม่โดนแล้วตัวอยู่ท่อโดนแล้ว
เห็นปะวะ ไม่เห็นใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอยู่ท่อไม่เจริญ
ผ่านไปแล้ว
มันอยู่ตัวเดียวเลย
ผ่านไปแล้วครับ 2คน เอาละครับเหลือ2คนเท่านั้นครับการนอนเก็บทรงของผมจะทำให้มนุษย์ชนะได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับมันเป็นกันทั้งห้องแล้ว โอเค นอนเก็บทรงอย่างเดียวครับ โอเค เลยเก็บทรงเห็นปะ โอ้โห โอ้โหตอนเก็บทรงไอ้สัตว์เห็นสิเลยโหตอนนี้ผมว่ามันไม่เนียนว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะนอนไปเรื่อยๆ ตัวนี้ผมว่ามันไม่เนียนวะ หาที่ใหม่ดีกว่าวะ นี่แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ นอนตรงไหนดีวะขึ้นข้างบนดีกว่าครับไป อุ๊ยบั๊กอะไรวะเนี่ย ไปคือเราครับ เอ้า GM แก้ไขด้วยนะบั๊กตรงนี้ ไปครับเข้าท่อดีกว่าทุกคน เชี่ย ถอยเลยถอยเลยมีการคำรามใส่ผมด้วย โอเคนอนที่เดิม เก็บทรงครับเก็บทรง เห็นไหมวะ ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเนาะโอเค โอเค โอเค โอเคโอเคโอ้โห โอเคโอเคโอเคโอ้ย ผมว่าเราต้องหาที่ใหม่แล้วครับไปครับ เรามาหาที่ใหม่กันตรงแถวนี้มันนอนได้ไหมนะ เดี๋ยวผมหาที่ใหม่แป๊บนึงนะ ตาหน้าเรามานอนตรงนี้ดีไหมผมขอดูการแต่งตัวผม โอเคนอนตรงนี้แล้วกัน เขาบอกว่าจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดครับ
มันมีตัวนอนอยู่อ่ะมันมีตัวนอนอยู่ข้างตึกอ่ะไปตบไปดิ
นี่แหละ มึงจะบอกทำไมวะเนี่ย โอ้แล้วจะพูดทำไมวะโหจะเนียนๆซะหน่อย แม่งเอ้ย เสียดายที่เลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับณจุดนี้เราวิ่งขึ้นท่อเลยครับเพราะมีมัมมี่ไล่ตามหลังผมมาอยู่ อะไรครับมาดิยิงล้อด้วย อุ๊ยไอ้เหี้ยนี่เสือปลาจระเข้ ไอ้เหี้ยถอยไปเพื่อนถอยไปอย่าเพิ่งเจนถอยไปก่อนถอยไปก่อน จะตามมานะ โอเคนอนนอนเนียนๆนะครับตรงนี้ นอนไปก่อนนอนไปก่อนอุ๊ยไปทางนู้นไปทางนู้น ครับเดี๋ยวผมย้ายที่ดีกว่าวะ รู้สึกว่าตรงนี้ใช้ได้แค่ชั่วคราวครับ ไป อย่าเจอมัมมี่นะ
นี่ไงนี่ไง
อย่าเพิ่งเกิดตอนนี้
ในท่อมีตัวหนึ่ง ปล่อยลงไปลงไป
อยู่ไหน
ท่านผู้ชมคิดว่าตรงนี้เนียนไหม ผมว่าไม่โคตรเนียนเลยนะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกครับจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดครับผม ไปครับไปครับรอรอรอมัมมี่
กูเพิ่งได้ถือบอมหมูเอง
อุ้ยผ่านผ่านโอ้ เยี่ยผ่านไปทั้ง3ตัว ตาโคตรถั่วเลยครับมัมมี่ห้องนี้ พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เอาความบันเทิงเฉยๆนะผมไม่ได้อยากด่าใครนะครับพูดเล่นนะผมพูดเล่น ไม่มีคนเห็นเราจริงๆครับจุดนี้ผมบอกเลยโคตร the best ครับทุกคนเอาไปลองเล่นได้นะ อุ้ย เห็นปะวะ เฮีย ไม่เห็นจริงเหรอวะ เออแต่เรานิ่งๆเข้าไว้อะใจดีสู้เสือครับทุกคน มาดิมาดิ เฮ้ยเวลาคาเห็นนะเปล่า คนอื่นเขาเอาบอมม่วงบอมหมูไล่ยิงครับผมแม่งนอนติ่มๆอย่างเงี้ย มันลุ้นดีนะครับทุกคน ถ้าใครแบบมีเวลาว่างก็ลองไปนั่งเล่นดูนะครับผมว่ามันสนุกนะ มันเหมือนเปิดโลกใหม่เลยนะครับ ชิบหายละ
เอ๊ะตัว
นิ่งไว้ก่อนครับนิ่งไว้ก่อน
เอ๊ะ ตัวอะไรเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะเห็นแล้วแหละคุณผู้ชม ออกไป
รอไม่กูถ่าย
อย่าเข้ามาออกไปออกไป ออกไปโอ้เรียบร้อยครับโอ้ยเหี้ย โอเคครับคลิปนี้ยังไงผมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปยาวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ดูกันนะครับก็เอาจริงๆผมก็อยากเล่นบอมหมูเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับในการแบบ donate ลาดให้ผมทำคลิปประมาณคลิปเดียวก็ได้นะครับไม่ได้ donate ถาวรนะลองทักเพจมาเลยนะครับผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับถ้าเอาบอมหมูไปยิงมัมมี่นะ โอเคยังไงคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ